นิทานธรรมสอนใจ เรื่องเวรกรรมตามทัน ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบในภาคกลางของประเทศไทย มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก พวกเขาคือ เด่น แมน อาร์ต และจิม เด็กชายทั้งสี่เคยเป็นนักเรียนดี แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงมัธยมต้น เส้นทางชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน พวกเขาเริ่มหลงใหลในอิสระ สูบบุหรี่ เล่นไพ่ เสียงมอเตอร์ไซค์ที่แต่งซิ่งดังกระหึ่มแทนเสียงหัวเราะในวัยเด็ก ครอบครัวของแต่ละคนต่างก็มีปัญหาของตน พ่อแม่บางคนทำงานรับจ้างต่างจังหวัด บางบ้านหย่าร้าง บางบ้านเงียบเหงาไร้คำอบรม แม้จะมีครูหรือผู้ใหญ่บ้านตักเตือนบ้าง แต่พวกเขากลับยิ่งรู้สึกต่อต้าน จนกลายเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ใครๆในหมู่บ้านต่างหวาดหวั่นและระอา วันหนึ่งในช่วงบ่าย เด่นเดินเข้ามาหาพรรคพวกพร้อมใบหน้าตื่นเต้น ดวงตาเป็นประกาย พวกมึงเคยได้ยินไหมว่าในวัดเก่ามีพระพุทธรูปโบราณ ที่คนกรุงเทพเคยจะมาขอซื้อหลายแสนแต่หลวงตาไม่ขาย ก็เคยได้ยินอยู่ แมนตอบพลางเคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วทำไมวะไม่ลองเอามาดูบ้างล่ะ แค่เอาออกมาขายให้พ่อค้า รับรองเงินเต็มกระเป๋า เด่นว่าพลางยิ้มมุมปาก อาร์ตกับจิมสบตากัน รู้ว่าเด่นหมายความอย่างนั้นจริง ไม่ใช่แค่พูดเล่น แมนหัวเราะ พวกมึงกล้าเหรอ ของในวัดนะ ไม่ใช่ของเล่น ผีอาจหลอกเอาได้ มึงกลัวผีมากกว่ากลัวจนเหรอ เด่นย้อน ความเงียบชั่วครู่คือจุดเริ่มต้นของการตกลงในบาป พวกเขานัดกันในคืนวันเสาร์ที่จะถึง เพื่อย่องเข้าไปในวิหารร้างหลังวัดในเวลาตีสอง พวกเขาเตรียมไฟฉาย ไขควง ถุงผ้า และมอเตอร์ไซค์ที่จอดซ่อนไว้หลังสวนยาง คืนวันเสาร์มาเยือน ฟ้าปิด มืดสนิทจนเหมือนหมึกหยดลงผืนผ้าใบ ไม่มีเสียงแมลง แม้แต่หมาในหมู่บ้านก็ไม่เห่าหอนราวกับกลัวบางสิ่ง พวกเขาแอบย่องเข้าทางหลังวัด ตรงไปยังวิหารหลังเก่า ประตูไม้หนักๆ ส่งเสียงเอียดเมื่อผลักเปิด กลิ่นอับเก่าผสมกลิ่นธูปที่ไม่จางหาย ทำให้รู้สึกวูบวาบ เหมือนใครบางคนกำลังมองอยู่ ภายในมีพระพุทธรูปปูนปั้นองค์หนึ่ง ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางฝุ่นใยแมงมุม เอารีบเข้า เด่นกระซิบ ทุกคนช่วยกันยกพระพุทธรูปใส่ถุงอย่างทุลักทุเล ขณะนั้นเอง เสียง โซ่เหล็กลากพื้น ดังขึ้นช้าๆ จากมุมมืด เสียงเย็นยะเยือกดัง ชึก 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 พร้อมเงาเลือนรางคล้ายร่างคนสูงโย่งในมุมสายตา อาร์ตเบิกตากว้าง เด่น เร็ว กูว่าไม่ใช่คนแล้ว ทั้งสี่วิ่งออกจากวิหารอย่างไม่เหลียวหลัง พระในถุงหนัก อึ้งราวกับมีอะไรเกาะติดอยู่ เสียงลากโซ่ดังตามหลังราวกับกำลังถูกไล่ล่า หลังจากคืนนั้น เรื่องประหลาดเริ่มเกิดขึ้น คืนแรก เด่นฝันเห็นพระแก่ในจีวรเก่า เดินเข้ามาหาแล้วตะโกนว่า คืนของกูมา พร้อมชี้หน้า ดวงตาแดงฉาน แมนเริ่มได้ยินเสียงลากโซ่ใต้เตียงทุกคืน อาร์ตเห็นเงาดำคลานตามผนังห้องในยามค่ำ และจิมเจอรอยเท้าเปรอะดินปรากฏบนพื้นห้องทั้งที่ปิดประตูสนิท ไม่ใช่แค่ฝันหรือภาพหลอน แต่บางคืน มันปรากฏตัวจริง เสียงจริง คืนหนึ่ง เด่นลืมตาตื่นจากเสียงครางโหยหวน เขามองเห็นร่างเปรตสูงโย่ง ยืนก้มมองจากปลายเตียง หน้าตาเละเปื่อยลิ้นยาวจนลากพื้น และส่งเสียง ของกูของกู จนเขากรีดร้องลั่นบ้าน ทั้งสี่เริ่มหวาดผวา ไม่กล้านอน ไม่มีใครกล้าอยู่คนเดียว ทุกคนรวมตัวกันในบ้านเด่น จุดธูปไหว้ขอขมา แต่ยิ่งไหว้ เหตุการณ์กลับยิ่งรุนแรง คืนหนึ่ง ขณะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทิ้งพระในป่า เส้นทางมืดสนิทก็เกิดพายุรุนแรงจนต้นไม้ล้ม ไฟฉายดับพร้อมกัน เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังก้องในความมืด พวกเขาล้มลงกับพื้น เห็นเงาดำล้อมรอบ ก่อนเสียงหนึ่งดังขึ้น ของกู อยู่กับมึงไม่ได้ คืนซัก เมื่อสิ้นหวัง ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร พวกเขาแบกพระพุทธรูปกลับวัด และเข้าไปหาหลวงตาทองในเช้าวันรุ่งขึ้น หลวงตาพวกผมผิดไปแล้วครับ เด่นพูดเสียงสั่น น้ำตาคลอเบ้า พวกผมขโมยพระไป แล้วพวกผมโดนหลอก โดนตาม หลวงตาพยักหน้าช้าๆ ไม่กล่าวโทษใดๆ เพียงหลับตาแล้วว่าเบาๆ ของที่โยมเอาไป เป็นพระที่หลวงปู่แสงอธิษฐานจิตไว้ เป็นของที่มีเทวดา เจ้ากรรมนายเวร และดวงจิตเก่าค่อยไฝ ปกป้องไม่ให้ใครลบหลู่ นี่คือผลแห่งการล่วงเกินโดยไม่รู้ จากนั้นหลวงตาพาพวกเขาเข้าไปในวิหาร ใช้ผ้าขาวคลุมพระ นำกลับขึ้นแท่นบูชา จุดธูป กล่าวคำขอขมา พร้อมแผ่เมตตาแก่สรรพวิญญาณ ในช่วงที่สวด เสียงโซ่ เสียงเปรต เสียงกรีดร้องที่เคยก้องในหัว ค่อยๆจางลงไป เงามืดที่ตามหลอกหลอนหายไปดั่งละอองควันในอากาศ จากวันนั้นเป็นต้นมา เดน แมน อาร์ต และจิม ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป พวกเขาขอลาออกจากโรงเรียนในเมือง และกลับมาช่วยงานวัดทุกวัน ตื่นเช้า ตักบาตร กวาดลานวัด ล้างศาลา ศึกษาธรรมะ และขอขมาเจ้าของทรัพย์ที่เคยขโมยไป คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงพวกเขาใหม่ ไม่ใช่ในฐานะเด็กเกเร แต่เป็นลูกศิษย์วัดที่ตั้งใจเปลี่ยนแปลงตนเอง วันหนึ่ง เด็กวัยรุ่นกลุ่มใหม่มาหาเด่นที่วัด ขอคำปรึกษาเรื่องชีวิต เด่นยิ้มจางๆแล้วพูดว่า ของบางอย่างในโลกนี้ไม่ใช่ของที่ใครจะเอาไปได้ โดยเฉพาะของที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะถ้าผิด มันไม่ใช่แค่กฎหมายที่เอาผิดมึงได้ แต่เวรกรรมมันจะตามหาจนกว่าจะเจอ แล้วพบกันใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไป